ที่น่าตั้งข้อสังเกตอย่างยิ่งนะคะ ทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ล้วนแต่เคยเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ แล้วก็ถูกร้องเรียนในลักษณะเดียวกัน ต้องจับตาดูค่ะว่าปปช.ซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตตามคำร้อง จะมีมาตรฐานในการดำเนินคดีกับอดีตประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ ทั้งสองคนนี้อย่างไร ทีมข่าว DNN มีรายงานค่ะ
ก็เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเอกสารหลักฐานมันสดสดร้อนๆไง <laughs> ท่านนั้นจะเห็นได้เลยว่าพอร้องไปปุ๊บใช่ไหมครับร้องไปปุ๊บท่านก็ยังอยู่ในตำแหน่งอยู่เพราะฉะนั้นเอกสารหลักฐานเนี่ยจะได้มาง่ายกว่านะ
นี่เป็นเหตุผลที่นายวิชามหาคุณโฆษกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชี้แจงกับผู้สื่อข่าวระหว่างการแถลงข่าวอนุกรรมการปปช.มีมติส่งเรื่องเรียกร้องทุจริตโครงการรับจำนำข้าวให้ปปช.ชุดใหญ่ดำเนินการไต่สวนเพื่อแจ้งข้อกล่าวหากับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในข้อกล่าวหาดำเนินนโยบายจำนำข้าวที่ไม่ถูกต้องก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและไม่ระงับยับยั้งอันอาจเป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ โดยข้อเท็จจริงแล้วเรื่องโครงการรับจำนำข้าวหากย้อนกลับไปเมื่อช่วงที่ฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตเรื่องโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลอาจมีการทุจริต นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวก็ได้สั่งกระทรวงพาณิชย์ส่งคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจสอบโกดังครั้งใหญ่ทั่วประเทศเพื่อตรวจสอบว่ามีการทุจริตเช่นนี้หรือไม่ และไม่พบว่ามีการทุจริตตามที่มีการตั้งข้อสังเกตในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวจึงไม่ได้ละเลยตามที่ถูกกล่าวหา ก่อนที่จะมีการร้องเรียนคดีรับจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นายไพโรจน์อิสระพงศ์ผู้สมัครสสกทมพรรคเพื่อไทยสสเพื่อไทยได้ยื่นคำร้องให้ปปช.ตรวจสอบการขายข้าวในสต็อกรัฐต่ำกว่าราคาตลาดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ร้องรายเดียวกันนี้ก็ร้องเรียนปปช.ว่ามีการขายข้าวฝ่าฝืนมติคณะกรรมการนโยบายข้าวโดยมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวในขณะนั้น ทั้งสองกรณีปปช.อ้างว่ามีบางหน่วยงานไม่ยอมส่งเอกสารให้ประกอบกับมีอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงอยู่ระหว่างการดำเนินการเรียกเอกสารหลักฐาน ในขณะที่การดำเนินคดีกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ปปช.อ้างว่าหลักฐานอย่างสดๆร้อนๆคนถูกร้องเรียนยังอยู่ในตำแหน่งจึงเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วแต่เรื่องที่มีการร้องเรียนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะเดียวกันคือประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแม้จะมีการร้องเรียนมานานหลายปีแต่ปปช.บอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องเห็นใจ ทีมข่าว DNN รายงาน